สวัสดีครับ ผมป่าน Boxzaracing เรายังอยู่ที่ร้านเต้มูนอะไหล่แต่งครับ ซึ่งครั้งก่อนมีโอกาสได้พูดคุยดูรถของกลุ่มบ้านเว็บนนท์ไปเล็กน้อย แล้วก็ทีเนี้ย ผมเลยทำเป็นอีกคลิปหนึ่งมาสัมภาษณ์คนในกลุ่มเลยว่าเขาขับรุ่นอะไรอยู่แต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจ ซึ่งเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลย
สวัสดีครับผมเอบานเว็บนนท์นะครับ อ่า
เจ้าของคันนี้
ใช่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 เอ่อฉายาน้องแพนด้าเลยนี่น้องแพนด้า อ่าก็จะหลากหลายกันไปนะพี่เนาะ
Honda
มันก็เป็นแต่งแล้วแต่บุคคลนะพี่เนาะ
อ่ะฮะ
ถ้าสไตล์ผมจะเป็น clean clean จะออกเป็นในแนว clean เลยนี่
มีอะไรบ้าง
จะไล่เป็นโทนขาวดำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คหลังปั๊มบนแล้วก็ฝาอ่าฝาปิดน้ำมันเบรกก็จะเป็นขาวดำ
อ่ะครับ
อ่าก็จะไล่เป็นโซนๆไป ก็จะแตกแยกกันออกไปบางคนก็ชอบสีสันหน่อยก็จะโดดๆอ่าประมาณนี้ครับอ่าจะเป็นเหมือนคันเขียว
อ๋อเด่นๆหน่อยแต่เรา
อ่าใช่ใช่ใช่
คุมโทนคุมตีนเป็นแพนด้าขาวด่ำ
ใช น้องแพนด้าน้องแพนด้าครับ
สเต็ปเครื่องอันนี้ทำอะไรบ้าง
อ่าห้าเจ็ดชักสองมิล เนาะพี่เนาะเป็นสี่วาล์วเครื่องยนต์เป็นสี่วาล์วของช่างเกมบางบัวทองแล้วก็ท่อดังบ้านแตกเหมือนเดิม
อะไรนะ
เนาะพี่เนาะดังบ้านแตกอ่าบางบัวทอง
อ๋อดัง
เนาะพี่เนาะอ๋อตัวนี้เลยนี่ แรกๆผมซื้อมาตอนนี้อ่า เอส ดี
ครับ
การสะบัด เอส ดี ติดคอทองล้วน ซื้อมา หมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้น่าจะ
ตอนนี้
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึงสามหมื่น
เฮ้ย
แล้วแต่สภาพ
ถ้าถ้าปล่อยตัวนี้เท่าไหร่ในใจเรา
ใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อยอ ยอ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 
ยังฮะยังยังไม่ร้อนพี่ยังไม่ร้อน
ไม่ร้อนถ้าถ้าร้อนถ้าสมมติเลยถามเล่นร้อนชิ้นไหนไปก่อน
เนาะ อ๋อการสะบัดเลยพี่
การสะบัดไปก่อน
เอาไปก่อนเลย
โอเค
<laughs> ครับ
ขอถามสั้นๆทำไมต้องบ้านเว็บนนท์
บ้านเวฟนนท์เหรอพี่มันมันมันเป็นคำที่ใหญ่เลยพี่ในพื้นที่นนทบุรีเลยคือจุดเนี้ยคือจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้
ครับ
ของการเข้าของการก้าวเข้ามาของผมเนาะพี่เนาะเข้ามาก็เจอบ้านเวฟนนท์เลยก็คือเพื่อนฝูงเยอะแยะเลย
อื
คือทุกๆท่านไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ก็จะรู้จักในนามว่าบ้านเวฟนนท์
ม โอเค
เนาะคือมันกว้างไปหมดเลยพี่เนาะ
ครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีฝากฝากร้าน TikTok อะไรไหม
อ่าเอบางใหญ่ อ่า ขายเป็นพวกเอ่อ art toy ครับเป็นตุ๊กตา
เฮ้ย
art toy น้องเท็ดดี้ลูลูแล้วก็น้องลาบูบูมีให้ครบครับ
เฮ้ย เจ้าพ่ออาร์ตทอยเฉย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
แนะนำตัวเลย
ครับ ชื่อบอสครับ บ้านเว็บนนท์ครับ เป็นเจ้าของร้าน บี เอ็น Auto Parts ครับ
นี่ นี่มัน feel แบบเจ้าของธุรกิจแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรถเขาก่อนแนะนำก่อนอันนี้คือเว็บรุ่นไหน
<laughs> เวฟหน้าแหลมหัวฉีดตัวแรก
หน้าแหลม
ครับผม
มีอะไรบ้าง present เลยคันนี้
ก็อะไหล่ทั่วไปที่วัยรุ่นจับต้องได้ครับ
อ่าฮะ
ปั๊มประกับ อาร์ เอ็ม เอ่อปั๊มบนโลโก้ขาว จานซันสตาร์ญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้ปั๊มด้วง คาสตาร์ก็อะไหล่ทั่วไปครับ
ทั่วไปเลย
วัยรุ่นทั่วไปจับต้องได้ แต่งสไตล์นี้สไตล์ผม
เครื่อง step เท่าไหร่คันนี้
ลูกห้าเจ็ดชักเดิม
ลงห้าเจ็ดโอ้แก๊งนี้ห้าเจ็ดหลายคันแล้วนะ
ครับแต่นี้ชักเดิมครับ อาจจะอาจจะอยู่หัว
<laughs> คันนี้คันนี้อยู่กับเรามากี่ปีแล้วอะ
คันนี้อยู่ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ คันเล่นเล่นคันนี้จนได้อาชีพนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็คือตอนแรกก็คือเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปปกติแล้วก็
ใช่แต่งทั่วไปก็มาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ที่นี่มาแต่งที่นี่แต่งไปแต่งมาทำงานที่นี่เลย
ครับ ใช่ ได้อาชีพ ได้อาชีพด้วย
อันไหนมีมีของไหนที่แบบภูมิใจสุดในในคันนี้ที่แบบเฮ้ยอันนี้กว่าจะได้มายากที่มันรู้สึกยากสุด
อ๋อนี่ประกับกับจานครับ
ที่ยากเพราะว่า
ประกับ ประกับมันญี่ปุ่นไอพี่เต้สั่งญี่ปุ่นผลิตมาแค่สองร้อยใบครับ
ถาม
ไม่มีแล้ว
ถามราคาในตอนนั้นราคาในตอนนั้น
หมื่นประมาณหมื่นหมื่นห้าครับ
อืมอ่ะแล้วส่วนประกับ
ประกับนี้หมื่นหนึ่งครับ
แล้วถ้าแบบของชิ้นแรกที่ใส่เลยเริ่มแต่งของเริ่มแต่งชิ้นแรกที่ใส่กันคืออะไรสำหรับคันนี้
คันนี้น่าจะเป็น
เอาที่จำได้
โช้คหลัง
เอาโช้คหลังก่อนเลย
หลังก่อนเลย
ใส่โชว่าเลยไหม
ซี ซี บีพันสาม
ก็ใส่ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เลยตั้งแต่แรกเลย
โหดโหดมาก โอเค งั้นถามสั้นๆสุดท้ายแล้วทำไมต้องบ้านเว็บนนท์
มันเป็นมันเหมือนมันเหมือนตรงนี้เหมือนเป็นบ้าน
ครับ
แล้วเราอยู่จังหวัดนนท์ด้วยกัน
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้
อ
แล้วก็ไปืเลยทำกลุ่มขึ้นมา
ม ก็อยู่มาสี่ห้าปีเนาะตั้งแต่ตั้งแต่
ประมาณนี้ ใช่ครับอยู่กันอย่างเงี้ย
มาทำรถ
ใช่ครับ เล่นรถเนี่ยอันนี้ก็จากลูกค้า พี่น้องแล้วก็ไปขี่ด้วยกัน ประมาณนี้ครับ เราทำเราทำเราขี่กันจริงเราขี่ไปทั่วเมืองกาญ
โอเค
ไปเขื่อนศรีไปจันทร์ระยองเราไปกันหมดเดี๋ยวสิ้นปีเราจะไปเชียงใหม่กัน
ก็คือ step จริงๆอะรถใช้งานได้จริงคือเน้นใช้งานได้จริงขับไปไหนก็สบายใจ
ใช่ ใช่ขี่ได้จริงเราไม่ยกขึ้นสไลด์แน่นอน
อืมโอเค
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รอรอไหม
อ่ะพี่แนะนำตัวก่อนคันนี้
สวัสดีครับ หมูบินวันเว็บนนท์ครับ
เอ้ย รถคันนี้บอกมันคือรุ่นอะไรยังไงสำหรับเว็บคันนี้
เวฟไอร้อยยี่สิบห้าครับ ตัวเก่าตัวเก่าหน้าแหลมครับ
เก่า อยู่กับคันนี้อยู่กับพี่มานานยัง
สองปีกว่าแล้วครับ
ทำอะไรไปบ้างคันนี้
ตอนแรกกับสีนี้ครับ
ทำอือฮึ
สีนี้มาตอนแรกสีนี้ครับ
แล้วก็
สีน้ำเงินไม่แรงครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำครับ
อ๋อเพราะ
เนี่ยเบิกเบิกร้านเนี่ยเจกวัดดอนเนี่ยครับ
มันเป็นมันเป็นที่สีหรือมันเป็นที่รถหรือมันมันเป็นที่อะไรถึงไม่แรง หยอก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 
มันน่าจะเป็นที่คนเลยพี่
อ๋อ ต้องอย่างนี้คันนี้อะไรเนี่ยใส่อะไรไปบ้าง
ครับ ก็โอ้โหทุกอย่างอะพี่
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ ที่เขาแต่งกันเลยอะพี่
ที่เขาที่เขาใส่กัน
ครับผม
คันนี้มีทีเด็ดอย่างหนึ่งเลยสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์นี่ครับชื่อเมียเลยครับ
เจ๊อ้อย
เจ๊อ้อมเจ๊อ้อมครับเจ๊อ้อมครับ
อ๋อเรายอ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 
เจ๊อ้อมครับ
อ๋อจัดให้ทุก ทุกอย่างเขาจัดให้เราหมดเลยไหม
ใช่ครับเขาแค่บอกว่าจัดให้ครับ ที่เหลือออกเองครับ
เอ้ยอันเนี้ยหาแบบเล่นๆแล้วกันราคาราคาคันไหนชิ้นไหนแพงสุดของรถ
ครับ โชคโชคครับ
โชคกี่พันนะ
แปดพันห้าครับ
เอ้ยราคามี
ไม่ใช่ผมผมขายของเก่าไปไงขายของเก่าไปแปดพันเพิ่มอีกห้าร้อยครับ
มี อ๋อ ขอเหลือสักสองสักตัวสองตัวไหม
หมดแล้วครับหมดโปรโมชั่นแล้วพี่
หมดแล้ว มีเวลาเวลาซื้อนี่ยังไงมาที่ร้านหรือให้เขาส่งไปรษณีย์หรือยังไงของพวกนี้
มาที่ร้านครับมาบอกเขาบอกอยากได้โชคแบบนี้ครับก็เลยเขาก็เลยจัดมาให้ครับ
มาที่ อ๋อ จัดให้
ครับผม
อย่างอย่าง อย่างกันสะบัดอะกันสะบัดนี่ราคาเท่าไหร่
อ๋อกันสะบัดผมผมอ่ะอันเก่าขายไปครับอันนี้เพิ่มมาอีกสามร้อยครับ
อุ้ย ราคาดีจังเลย
ราคาดีครับร้านนี้
ราคาดี ทีนี้อยากให้พูดสโลแกนของเราก่อนมันมีคำคมสโลแกนที่แบบพูดไปอะ
อ๋อครับ หมดหาใหม่ใช้ส่งเดชครับ
นี่ <laughs> มันต้องงี้
ครับผม
โอเคถามหน่อย อยู่กลุ่มนี้มานานแค่ไหนแล้วบ้านเว็บนนท์
ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
กี่ปีแล้วอะตั้งแต่เริ่ม
ที่เริ่มตั้งแต่เปิดร้านอ่ะ
เจ็ดแปดปี ถึงไหมไม่ถึง
ไอ้ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว อ๋อแปดปีครับประมาณแปดปีครับ
แปดปี
รู้จักกันมาก็เกือบยี่สิบปีครับ
อ๋ออ๋อเป็นก็เป็นเพื่อนกันมาเลยได้สินค้าราคาพิเศษตามที่บอกไป
ครับ พิเศษมากครับร้านนี้พิเศษมากครับ
โอเคแล้วทำไมต้องบ้านเว็บนนท์ถามอย่างนี้
ก็
หรือมันคือเพื่อนมันคือกลุ่ม
เพื่อนกลุ่มด้วยครับอยู่ในจังหวัดนนท์เนี่ยครับ ก็คือโซนเดียวกันครับ
โอเค
ครับผม
ประมาณนี้พี่ขอบคุณครั
ครับผม ขอบคุณครับ
บ แนะนำตัวก่อนพี่
อ่าผมอันครับถ้าเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่นี่ครับ
อ่าอันนี้คือผู้จัดการร้านเลยเดี๋ยวมาดูรถเขา มีความพิเศษแตกต่างจากเพื่อนๆเรื่องล้อคนอื่นเขาใช้ยางหนากันหมดเลยแก้มหนาหมดเลยทำไมเราถึงใช้แก้มเล็กอ่ะ
ทำให้มันดูแตกต่างไงพี่เพื่อคนงบน้อยได้ทำตามได้
อ๋อเท่านี้เองเหรอไม่มีแบบเราแบบไม่ได้แบบ
ใช่พี่ มันตอนใส่ยางใหญ่มันยังแดกเขาไม่ไกลอะพี่ใส่ให้เล็กให้มันแรงขึ้นอีกหน่อย
อยาก อ๋อ แล้วแล้วสุดท้ายแดกได้จริงไหมพอใส่ก็
ได้พี่ ว่ารถหัวหน้าเผ่ายังโดนผมหน่อยนึง
อี step หน่อย step เครื่องหน่อยคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
อ่าลูกห้าเจ็ดพี่ชักสาม
อ๋อ
สองวาล์ว
มีอะไรอีกมีอะไรอีกที่แบบอยาก present เลย
ก็ไม่มีก็ทั่วไปอะพี่ทำที่ร้านหมดเลย ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดทำเองด้วย
ทำที่นี่หมดเลยใช่
<laughs> เพื่อนๆถามว่าแรงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า อันนี้ถามสั้นๆเลยทำไมต้องบ้านเว็บนนท์
ก็ตอนแรกกลุ่มเกิดจากการทำรถขับเวฟเหมือนกันอย่างเงี้ยพี่แล้วก็มารวมตัวกัน เลยตั้งชื่อว่าบ้านเวฟนนท์ก็เลยทำอะไรเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยพี่รถออกมาสไตล์เดียวกันหมด
อ่ะเหมือนกันอยู่มานานยังส่วนตัวเรา
สี่ถึงห้าปีครับพี่
โอ้นะถือ senior senior ก็คือรุ่นใหญ่แล้ว
<laughs>
<laughs> เอายิ้ม
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
และที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับบ้านเวฟนนท์ก็คือประธานหัวหน้าครับ
<chuckles>
พี่เต้ครับพี่เต้
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
อ่ะเล่าสักเล็กน้อยพี่กลุ่มนี้อยู่กันยังไงเป็นเพื่อนกันหรือมีที่มาที่มาที่ไปยังไง
อ่า ก็ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับก่อนที่จะเล่นรถกันอีก
อือฮึ
แล้วก็มัน ร้านผมมีจุดรวมอะครับ ก็คือผมมีร้าน
ครับ
ทุกคนก็มานั่งเล่นที่ร้านได้ มานั่งคุ พูดคุยเล่นกัน ใครไม่มีรถก็มานั่งคุยกัน เริ่มต้นจากมีที่นั่งเล่นกัน พอมานั่งเล่นก็รวมกัน ก็คุยเรื่องรถกันบ้าง
ครับ
ใครไม่มีรถก็คุยกันไป ช่วยกันทำบ้างอะไรบ้าง ก็เลยกลายเป็นจุดรวมตัวกันว่า เย็นมาทุกคนก็จะมานั่งเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะพี่ ทุกวัน
ปัจจุบันมีสมาชิกประมาณกี่คนพี่
ประมาณสามสิบ กว่าครับ แต่คือพวกเราคือไม่ได้ออกไปแบบว่าขี่มั่วซั่วอะไรคือเรา
ครับ
เรานัดกันเลยว่าเดือนหน้าเราจะไปไหน ค้างคืนหรือไปเช้าเย็นกลับ
อืม
ไปถึงก็กินข้าวที่ไหน แวะที่ไหน ก็คือช่วยกันออกความเห็นนะครับพี่ก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่าครับ
ก็วางแผนการเที่ยวกัน เพราะเราคิดว่าทุกคนเหนื่อยกับเรื่องงานมาเต็มที่แล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวกันพักผ่อนกัน
ครับ
ก็ออกต่างจังหวัดกันเลยครับ ก็ไปไหนก็ว่ากันไป ก็คุยกันไป
อืม
ประมาณ
ก็อยู่กันสบายๆเป็นพี่เป็นน้องเป็นหลัก
โอ้พี่มัน จากเป็นลูกค้าก็ไม่ใช่ลูกค้าครับ มันอยู่เป็นเพื่อนกันไป ก็ช่วยเหลือกันไปครับ ช่วยกันยันนอกเรื่องนอกราวก็ช่วยกันไปครับ ประมาณ ครับ
อันนี้ขอถามเพิ่มหน่อยรับอย่างเงี้ยถ้าสมาชิกเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมพี่หรือแล้ว
อืม จริง ๆอย่างงี้ครับ ผมไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของการรับสมาชิกนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมจะรับได้ทุกคน
อืม
หนึ่ง ถ้าเขาเข้าอยากจะอยู่กับพวกเรา เขาต้องดูว่าพวกเรานิสัยใจคอเป็นไง เราให้ความร่วมมือกันยังไง ไปในทิศทางทางไหน ถ้าสไตล์การแต่งรถไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้
อ่า
ถ้าสไตล์แก่ง แต่งรถเหมือนกัน แต่นิสัยไม่เหมือนพวกเรา ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็ต้องมาดู
ใช่ครับๆคือกลุ่มเพื่อนนะครับ
ไลฟ์สไตล์ดูแนวทางก่อน
ผมบอกเลยไม่จำเป็นต้องมีเป็น ร้อยสองร้อย คัน ไม่จำเป็นครับ เอาเพื่อนที่คุยรู้เรื่องเรียกปุ๊บไปปั๊บ ไปไหนไปกัน ผมว่าแค่นี้เอนจอยสุดแล้ว
อืมโอเค
ครับ คุณภาพย่อมสำคัญกว่า ผมคิดว่าอย่างงั้นครับ
<laughs> โอเคประมาณนี้ครับพี่เต้ครับขอบคุณครับ
ครับ ประมาณครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของกลุ่มบ้านเว็บนนท์ครับที่ผมพามารู้จักเรียกว่ามีแต่ตัวเจ็บตัวโดนตัวแบบจี๊ดทั้งนั้นเลยสำหรับ Honda Wave ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกับพวกเราด้วยชาว Boxzaracing ไว้คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีกจะพาไปเยี่ยมกลุ่มไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ